จ้ะพี่น้อง มากินบักเงาะบัดนี้จ้ะสิพากินบักเงาะจ้ะ กินหยังกะแซ่บเบิดข่อยนะจ้ะพี่น้อง กินข้าวอิ่มแล้วกินบักเงาะจ้ะบัดนี้ บักเงาะ50หน่วยจ้ะสิกินเบิดบ่น่ะ ครัวนอกบ้านได้ยินแต่เสียงแมงฮ้องจ้ะ กินเบิดแล้วมานับเม็ดเนาะจักหน่วย สามีก็บ่กินนำจ้ะ อ้ายเพิ่นส่งมาให้แต่กระบี่จ้ะ อ้ายส่งมาให้แต่กระบี่จ้ะพี่น้อง แซ่บ จะกินก็กิน เอ้า เนี่ย จะกินก็กิน บ่อ้วนจั่งใดนะจ๊ะ สิอิ่มแล้วพี่น้อง กินบ่เบิด พอกินข้าวอิ่มแล้ว อันสุดท้าย เดี๋ยวนับเบิ่งเด้อ กินเบิดจักหน่วย สอง <coughs> สี่ หก แปด 10 12 4 16 18 19 กินอีกหน่วยหนึ่งก็ฮอด 20 หน่วย 20 หน่วยจ้ะ เหลือสอง สี่ หก แปด เหลือแปดหน่วย ทั้งหมด 28 หน่วย กินหยังกะแซ่บจ้ะพี่น้อง คนสิอ้วนไปหน้าจ้ะ ล่ำลาพาจากพี่น้องไว้แค่นี้เด้อจ้ะ สวัสดีจ้า นอนหลับฝันดีจ้า Good night.